หากพูดถึงชื่อทะเลจีนใต้และคาบสมุทรเกาหลี เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงเหตุการณ์ความตึงเครียดและคำบอกเล่าถึงชนวนเหตุแห่งสงครามที่คุกรุ่นต่อเนื่องเป็นระยะ ทะเลจีนใต้คือปัญหาความมั่นคงที่ยืดเยื้อมานาน เต็มไปด้วยกรณีพิพาทและคู่ขัดแย้งที่ว่ากันว่ามีทั้งคู่ขัดแย้งโดยตรงในพื้นที่และคู่ขัดแย้งทางอ้อม คาบสมุทรเกาหลีก็เช่นกัน ความตึงเครียดระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ไม่ได้ยิ่งหย่อนมากไปกว่าพื้นที่ในทะเลจีนใต้ เรียกได้ว่าสองประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักในภูมิภาคเอเชียตะวันออกที่เรื้อรังมายาวนานร่วมร้อยปี โดยมีผู้สนับสนุนเหตุการณ์ความตึงเครียดทั้งสองอยู่แบบลับๆ ในด้านหลังที่สื่อหลายแห่งและนักวิชาการหลายคนมักพูดถึงกันก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพจ Thailand Indepth เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารไทยจีนที่สำคัญ และร่วมให้กำลังใจพวกเราได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ครับ ย้อนกลับมาในประเด็นทะเลจีนใต้ มีพื้นที่แห่งหนึ่งที่ชื่อว่าหมู่เกาะสแปรตลีย์ หมู่เกาะแห่งนี้ไม่มีคนอาศัยอยู่ในปัจจุบัน และคงพัฒนาอะไรไม่ได้มาก ด้วยพื้นที่เพียงแค่ สี่ กิโลเมตร เพราะเป็นแค่หมู่เกาะเล็กๆ ที่อาจจะยากต่อการพัฒนา แต่สาเหตุที่ทำให้หมู่เกาะแห่งนี้กลายเป็นที่หมายปองจากประเทศต่างๆ นั่นก็เพราะเชื่อกันว่า รอบบริเวณหมู่เกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยมหาสมบัติอันล้ำค่า เพราะอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมหาศาล ทั้งน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และแร่ธาตุต่างๆจำนวนมากที่ประเมินค่าไม่ได้ และจะสามารถทำรายได้ให้ประเทศผู้ครอบครองอย่างมหาศาล แม้ปัจจุบันจะยังไม่มีการสำรวจอย่างเป็นทางการก็ตาม พื้นที่ทะเลจีนใต้และหมู่เกาะสแปรตลีย์แห่งนี้ทอดตัวยาวกินพื้นที่หลายร้อยกิโลเมตร นับตั้งแต่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกมาจนถึงตอนบนของภูมิภาคอาเซียน นั่นจึงทำให้เกิดการแย่งชิงจากประเทศที่มีพื้นที่ติดบริเวณโดยรอบไม่น้อยกว่า หก ประเทศประกอบด้วย ประเทศจีน ฟิลิปปินส์ เวียดนาม มาเลเซีย บรูไน และไต้หวันเป็นต้น การแย่งชิงดังกล่าวมีมานานหลายสิบปี จนปัจจุบันการแย่งชิงก็ยังดำเนินต่อไปผ่านการขู่ซ้อมรบ การสร้างประเด็นพิพาท ควบคู่ไปกับความพยายามในการแสวงหาทางออกอย่างสันติร่วมกัน จึงทำให้ปัจจุบันยังไม่เคยมีใครได้ลงไปสำรวจในพื้นที่นี้จริงๆ ว่ามีทรัพยากรอยู่จริงหรือไม่ และถ้ามีจะมีมากขนาดไหน แต่ที่มีอยู่จริงๆก็คือเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ซึ่งจีนก็ยืนยันว่าพื้นที่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทะเลจีนใต้เป็นของตัวเอง ตามแนวเส้นประเก้าเส้นบนแผนที่ ส่วนฟิลิปปินส์ก็อ้างกรรมสิทธิ์เหนือสันทรายสกายโบโร ซึ่งอยู่ห่างจากประเทศไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ขณะที่ประเทศอื่นๆก็ต่างอ้างกรรมสิทธิ์ตามแผนที่ของตัวเองที่เขียนเอาไว้ นอกจากการอ้างกรรมสิทธิ์และการต่อสู้กันบนชั้นศาลแล้ว การข่มขู่ทางทหารและการแสวงหาพันธมิตร ก็เป็นอีกวิธีที่หลายประเทศนำมาใช้ ฟิลิปปินส์เคยเป็นเมืองขึ้นของสเปนมาก่อน ก่อนจะตกมาอยู่ภายใต้เงื้อมือของสหรัฐ ภายหลังสงครามสเปนสหรัฐ และสงครามฟิลิปปินส์สหรัฐ นั่นจึงทำให้สหรัฐมีอิทธิพลสูงมาก และสามารถเข้ามาจัดตั้งฐานทัพในฟิลิปปินส์ได้อย่างยาวนาน โดยปัจจุบันมีไม่น้อยกว่า ห้า แห่ง ท่ามกลางเสียงคัดค้าน และไม่เห็นด้วยจากชาวฟิลิปปินส์ที่มากขึ้นเรื่อยๆ เหนือฟิลิปปินส์ขึ้นไปยังมีประเทศญี่ปุ่น ทุกท่านอาจจะทราบดีว่าญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง จากการถูกสหรัฐอเมริกาถล่มด้วยอาวุธนิวเคลียร์ และห้ามมีกองทัพเป็นของตัวเองในเชิงรุกรานประเทศอื่น พร้อมทั้งถูกบีบแกมบังคับให้สหรัฐเข้ามาจัดตั้งฐานทัพ และยึดเอาญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรอย่างแนบแน่น จนกระทั่งในช่วงหลังที่ญี่ปุ่นเริ่มพยายามสร้างบทบาทกองทัพของตัวเอง ควบคู่ไปกับข่าวคราวที่ไม่ค่อยดีนัก จากทหารสหรัฐอเมริกาที่มีข่าวข่มขืนชาวญี่ปุ่นหลายราย ในอีกทางคู่ขนานยังมีความพยายามในการจัดตั้งองค์กรนาโตเอเชียที่ล่าสุดเกาหลีเหนือและหลายประเทศ ต่างออกมาโจมตีว่าสหรัฐคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการจัดตั้งผ่านยุทธศาสตร์ปักหมุดเอเชีย และนโยบาย Global NATO โดยมีประเทศพันธมิตรสหรัฐรอบๆภูมิภาคที่ทั้งเต็มใจและถูกชักชวนให้เข้าร่วม เช่นประเทศเกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และอาจรวมถึงประเทศไทยด้วย ที่มีข่าวถูกชักชวนให้เข้าร่วมเช่นกัน หลายคนอาจจะพอทราบดีว่าวัตถุประสงค์ดั้งเดิมของการจัดตั้งองค์กรนาโต้ขึ้นมานั้น ก็เพื่อต่อสู้กับระบอบคอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียต ก่อนจะลดบทบาทลงหลังโซเวียตล่มสลาย ซึ่งแน่นอนว่าคู่แข่งของนาโต้ก็คือระบอบคอมมิวนิสต์ นั่นจึงแน่นอนว่าองค์กรนาโต้เอเชียที่จะตั้งขึ้นมาโดยมีสหรัฐเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง คงมีจุดมุ่งหมายสำคัญอยู่ที่การแผ่ขยายอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และหยุดยั้งการเติบโตของประเทศคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคนี้ ซึ่งก็คือประเทศจีนที่เป็นคู่แข่งกับสหรัฐอเมริกาโดยตรง ก่อนหน้านี้มีหนังสือเล่มหนึ่งจากประเทศฟิลิปปินส์ที่ชื่อว่า The Base of Our Insecurity ของ Roland Simbulan ที่นำเสนอเกี่ยวกับการวิเคราะห์ภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่เกิดจากฐานทัพของสหรัฐในหลายภูมิภาคทั่วโลก โดยหนังสือเล่มนี้พิเคราะห์ให้เห็นว่าฐานทัพของสหรัฐอเมริกาไม่เพียงแต่ทำลายความปลอดภัยของประเทศที่เป็นฐานทัพ แต่ยังส่งผลถึงบรรยากาศโดยรอบ และบรรยากาศโลกที่เสื่อมถอยและสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดสงครามอีกด้วย ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ยังวิเคราะห์ว่า การมีอยู่ของฐานทัพสหรัฐในต่างประเทศ มักนำไปสู่เหตุการณ์ความตึงเครียดและความขัดแย้งที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทำให้เกิดการต่อต้านจากประชาชนท้องถิ่น รวมถึงส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพในพื้นที่ เพราะการเข้ามาจัดตั้งฐานทัพของทหาร สิ่งที่จะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือการขนอาวุธต่างๆเข้ามาซ้อมรบ และพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ได้อธิบายว่า การมีอยู่ของฐานทัพสหรัฐทำให้เกิดการปนเปื้อนสารพิษในแหล่งน้ำและดิน เมื่อพิเคราะห์จะพบได้ว่าเนื้อหาหลายประเด็นในหนังสือเล่มนี้ สอดคล้องกับความเป็นไปในปัจจุบัน ที่สหรัฐเข้ามาจัดตั้งฐานทัพรอบภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก แล้วส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ความตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง ทั้งๆที่สหรัฐเองก็ไม่ได้มีประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคนี้ จึงทำให้นักวิเคราะห์เชื่อกันว่า การเข้ามาของสหรัฐมีวัตถุประสงค์เพื่อขยายฐานอำนาจในภูมิภาค ลดบทบาทจีน และที่สำคัญ สหรัฐกำลังมองเอเชียแปซิฟิกเป็นจุดยุทธศาสตร์ใหม่ของโลกใบนี้ สำหรับประเทศไทยเอง ในฐานะหนึ่งในประเทศภูมิภาค ต้องเตรียมพร้อมตั้งรับ บาลานซ์ความสัมพันธ์ จัดระเบียบการทูตให้ดี เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเช่นกัน โดยเฉพาะประเทศที่มีสหรัฐเข้ามาจัดตั้งฐานทัพ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และความสุ่มเสี่ยงที่คาดไม่ถึง บนสถานการณ์โลกที่ไม่แน่นอนในปัจจุบัน